นี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงภัยเงียบเนาะมาทำร้ายดวงตาของเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในช่วงของวัยทำงานเนาะที่ต้องใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าต้องจ้องหน้าจอโทรศัพท์เป็นเวลานานๆนะครับ ชื่อว่าภาวะวุ้นในตาเสื่อมนั่นเองนะครับผมลองสังเกตง่ายๆนะครับ โรคนี้เนี่ยมักจะมีจุดดำๆเนาะจะเห็นเป็นลักษณะของเส้น หรือว่ามองเห็นเป็นคล้ายๆหยากไย่ใยแมงมุมนะครับลอยไปลอยมาอยู่ในลานสายตาเนาะนั่นแหละครับเป็นสัญญาณเริ่มแรก ของโรคภาวะวุ้นในตาเสื่อมนั่นเองนะครับในระยะแรกๆนะครับอาจจะมีแค่อาการเหล่านี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้โดยที่ไม่รักษานะครับอาจจะทำให้เกิดภาวะ อื่นๆได้นะครับที่อันตรายมากขึ้นเช่นอาจจะมองเห็นภาพบิดเบี้ยวไปได้เนาะเป็นอาการตามัวเพิ่มขึ้นได้นะครับควรจะต้องได้รับการตรวจอย่างทันทีเลยนะครับจากคุณหมอจักษุแพทย์เนาะใช้ดวงตาอย่างหนักแล้วก็อย่าลืมดูแลเขาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพนะครับก็อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน BeDee นะครับมาใช้บริการได้เนาะ